สวัสดีค่ะ น้องหญิงนะคะ วันนี้น้องหญิงก็จะมาร้องเพลง เพลงก็ชื่อว่าเด็กใต้สตอนะคะ ใครที่อยู่ดูอยู่นะคะ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็จะไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กใต้สตอที่อยู่ไม่สวย จะไม่เจ้าชู้ก็แล้วกัน รักใครรักจริง ไม่คิดลองฟัน จะไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองจนถึงข้างใน ในภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร ให้เป็นกระบือ ขอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลลำพูปะการังน้องจะพาพี่ตบมือตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแล้วนะรุ่งนราด้วยงานทำพระซื่อสันตเพณีไปพอพรให้ใครส่งใจว่าใจนี้ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว้าวว้าวน้องหญิงก็ขอฝากแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย love love นะ